สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล₺OFFiCIAL นะคะแม่นหยังเนาะทางนั้นเนาะแม่นหยังละชู้ใจทางนั้นเกิดอิหยังขึ้นเขาเห็นอิหยังกันทางนั้น เขาคือส่งมุ่งกันหลายแท้
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ชู้ใจก็ต้องเวอร์พี่น้อง ไปเก็บของกันมาแล้วก่อนค่ำสู้ไปหาหมออาบน้ำพักผ่อนเอารถตู้เด้นี่โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องแฟนคลับเพิ่นเหนียวแน่นเพิ่นเมารถตู้ให้กันนั่งไป อุ๋งอิ๋งเปิดช่องแล้วติว้าเปิดช่องแล้วติสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆทุกท่านนะคะ ไปเฮาเอามันยังหัน
น้องงัวไผนี่
ชุดล่ำเดบ่ได้เอาลงล่างบ่
บ่จ้า กับบ่งามคือน้องฝนเหรอวะดู
โอ้คนลุ่มคนลุ่มหลายแห่งพี่น้องแต่ว่าช่องใดเป็นช่องใดน้องอุ๋งอิ๋งเปิดช่องเป็นวันแรกนะคะสำหรับวันนี้คนไปหายางน้ำไทยพวกนั้นพวกนี้ ช่อง YouTube เป็นยางประกบกันติดๆนะคะ
ช่องว่าโลกหมุน Channel
ฮะ
ลำเพลิน Official
โลกหมุน
โลกหมุนลำเพลิน Official
อันนี้คือช่องของน้องอุ๋งอิงใช่ไหมโลกหมุน
เพราะว่า เพราะว่าเจ้าของช่องเราเป็นโรควิ่งติ
แม่แล้วยุ่งสิ
โอ้ฮะ
บางดาแล้วยางแล้วเนอะ
เราเป็นโรคหมุนติเออเราไปอยู่ซื้อเออธรรมดาละวัยรุ่นยุคใหม่
แต่เขาไทยเล่าเขาก็ยุ่งสิอยู่เนาะ
เราไปอยู่ซื้อเทีย
ไว้สองเครื่องแล้ว
ครูหมอนอิงว่ายังไง เมื่ออุ๋งอิงเป็นคนโลกหมุน
แกเอาจักบาท
เมื่ออุงยิงเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละ
เออ
เพื่อนี่อาไปรับ
โลกหมุนลำเพื่อน Official
อาไปรับเงินค่าจ้างมาสามแสนกว่า
ครูหมอนอิงว่ายังไงเมื่ออุ๋งอิงเป็นยูทูบเบอร์
ก็เลยว่าเจียว พ่อโจหา
อีพ่อรู้สึกจังไงคะยูทูบเบอร์มือไหม
เฮ้ย ได้พอครับ
เอามาสักมาฝ่าวปิดคลิปแต่
คลิปนี้ก็เอาไว้สักนิด
อ๋อรู้สึกจังไงกับยูทูบเบอร์มือไหม
เว้าแต่เว้าแต่เว้าแต่ต้นเรื่องกับกับตอนจบ
วิน วินบ่
ครับ
วินแทนคนเบิงบ่นี่
ครับ
บ่อยู่ซื่อๆจังแท้ยูทูบเบอร์
บ่แม่นสิหมุนหมุนอยู่จั่งซี้บ่หมุนหมุน
แม่เตรียมเบิ่งซอยลูกสาวยูทูบเบอร์นะเด้อค่ะ แม่เบิ่งคลิปน้ำนั่งนะเด้อ แม่แม่เสยผมเบิดพี่น้อง
ห่อนแห้ง
อุ้ยฮ้อนอีหลีขึ้นนี่โอ้ยนางเอกภูมิใจลำเพิ่น Official ไปจังไหนคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
บ่ได้เห็นหน้าจักเทียพี่น้อง ขนาดเป็นเอียกับน้องก็ได้นี่
โอ๊ยง่วงมาก
เขาเต้นก็คือหลับ แต่งหน้าแล้วก็คือหลับ
แม่น
เอิ้นมากินข้าวก็บ่เตือน
บ่
ผมมาสูนแต่สอบ สอบภูมิ
หนามันเกี้ยง
ผมหนามาจังไดมันเป็นไรต่างคักแต่สู
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วแม่นบ่
มื้อนี้เราสิไปซำพระออก
คนเขาก็ได้กระซ้าง
<laughs>
ไหล คนเมืองหลายแห่ง
มีมวนคือกันค่ะนาก็พอจูสิไปร้องเพลงเพลงถ้าใครอยากเบิ่งพี่มอสอิงร้องเพลงค่ะตามไลฟ์สดได้ตลอดทุกเวลาค่ะหรือว่าอยากหูการเชื่อแล้วของแม่ติ๋ม
อหย่างเนาะสามสองศูนย์เจ็ดศูนย์หลังหนึ่ง เอาแล้วเว้าแล้วมานี่งานเข้าแล้ว เอาแล้วงานเข้าบอลอีกแล้ว
ของครอบครัวน้องอุ๋งอิงของหัวของพี่ภูมิสามารถเข้ามาเบิ่งช่องนี้ได้ค่ะหลายๆคนเลยค่ะ
ช่องไหนก่อนช่องไหนก่อน
ช่อง น้องอุ๋งอิงลำเพลินพ่อแม่
ฮะ โอ้ยคือสิยาวแท้
ค่ะ เอาไว้แค่นี้แล้วค่ะเด้อบ๊ายบาย
ยามเขียนซื้อคือสิยาวแท้
จุ๊บจุ๊บค่ะพี่น้อง จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
เจ้ายังก่อ
อะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปทุกคน
ช่องน้องอุ๋งอิงพ่อแม่ลำเพลิน OFFiCIAL
นั่นไง
เดี๋ยว
นั่นไงนั่นไง
ช่องน้องอุ๋งอิงพ่อแม่น้องอุ๋งอิงลำเพลิน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาอีกแล้ว
OFFiCIAL
แม่ทำไมวันนี้คิ้วหนูอยู่ดีจัง
อันนี้คือสองสองหกกันแม่นบ่
อยู่อะไรอะ
ทำไม เออ นี่ไงเออ เอาโทรศัพท์ เออเออ
เดี๋ยวช่องน้องอุ๋งอิง พ่อแม่
นี่พี่น้องอันนี้คือมาร์กชนิดไหม มีเข็ดกล่องมั่วเหรอตัว
อีไฟอีไฟเส้นกูกูไม่ไฟ
กล่องมั่วเหรอตัวป้า
เออ
มีสีคิ้วไปติดเต็มเขต
สีสีเขียวติดเขต
แล้วปวดน้ำแง่
รังแกน้องไง
ที่ว่ามาห้าเพื่อนนั่นยุคเพื่อนเดือนบ่ได้ดี
รังแกน้องตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วก็จนแก่มาด้วยกัน ยังไม่จบยังยังอีก
กล้องพนักงานสาวหน่อยมีแต่ 14 Pro Max ครับพี่น้อง
อุ้งอิง อุ้งอิงซอยเย็นนะ
เศรษฐกิจดีแฮง
อืม ใครก็ได้ เออ
ขยันคนไหนเลือนอยู่เดี๋ยวข่อยมืออื่นมืออื่นมืออื่นแหละข่อยสิไปออกที่ซีโปรแม็ก
กระสันมึงตกเทรนดีอีเมลต้องฟ้าว
ใครก็ได้ช่วยด้วย มี
แค่เริ่มพรุ่งนี้เอ๊ะมึงฟังนี่กล้องมาทุก
หนักกว่าเขา
กล้องดัง
นี่ละอยู่เบิ่ง
โอ้
พี่น้องหนาหนูยังสวยอยู่บ่สวยแหละ สวยใครว่าสวยกดคอมเมนต์มา
พอยังหยุดบ่ได้คิดว่าเราอยู่กา
ไปมั่งเงินแท้
ลุงปิ่นกระเป๋าใส่เลยเหรอคุ้มที่
น้องว่าคือฉันมาสั่นแหละ
อะไรคืออะไรเลยดิ
โอ้ยตัวยังหัน
ปลาปลากระเป๋า
ปลาเป้าโอ้ยบ่แม่น
เออป้าเป้า
บอมันคือพี่ตอนนี้บอ
คือคักคัก
ตอนตอนไม่เงี้ยละลบคิวแล้วนี่ไหม
เว้ย
ยังหัวแห้งมานั้น
พอเราว่าปลาว่านอย่างเดียวว่าปลาปลากระเป้าว่าสั่น
ยังหัวแห้งมานั้น โหโหว่าสัน
อุ้ย
เอาไปแล้ว
แล้วแม่นาว่าแม่นาผู้
นี่คืออะไรพะนะ
ภาพได้สิไปเอาเงินไปให้เรา
เนี่ยนายังนาแม่ทั้งเซ็ตออกแล้วตัวเกี่ยงส่วนทุกอย่าง
แม่ แม่ยังว่าเสร็จเกียงแล้วไม่ยละจะว่าลบคิวลบหน้าจะว่าลบหยังหนู
เอาร่องเพื่อนอยู่บ่ นี่ร่องเพื่อนอยู่หลังโทรศัพท์นี่
ปลาวาน
ล่องพื้นหนาหนูตัวแม่
นี่ดิ
โอ้ไปเกือกมาจากนาไฟ
นี่ แล้วเจนนี่ใส่มักลบคิ้วหนู
ไม่ใช่ก็ถ่ายแบบซูมไงนี่ไง
ไหนทำยังไงเออนี่ไง นี่นี่แม่เห็นไหมนี่เขาซูมอย่างนี้
ถ่ายซูมใกล้ๆไง
แม่
แล้วเตรียมปากเลย
นี่เขาซูมอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่เออ
ถ่ายแบบซูมอันนี้คือแบบ พลังซูมเลย
แม่นมันคือว่าเออ
เปลี่ยนคันก่อน
เสร็จออกปะล่ะ
ซูมแม่ปะกะ
เป็นแค่สองคนค่ะ
แม่มันมาเป็นเหรียญนั่นนี่เอาแท้ได้นี่
เอาแถวเลย
เอาเช็ดออกมาเช็ดออกมาเช็ดออกมาเนี่ย
โอ้ยเนาะจะมันยากเนาะโอ้
เอาอีหลีดิไปติ
เออ
ไปบอกวิ่งหายใส่เบิ่งเบิ่ง
แม่ อยากมาสูแกงกูกะแล้วกูยังมาเสียดให้เอีกแอดมินพอบเจ้าสิบ่ซอยขอจักหน่อยได้บ่ตาว
เอาปิดไลฟ์สดให้หน่อยปิดไลฟ์สดให้หน่อย
โอเคป้าดคนเบิ่งแต่ว่าเปลี่ยนร้อยกว่าคนเอาเบิ่งเบิ่งมึง
ปิดปิดปิดอุ้ยขอบคุณสามสิบเหรียญนะครับ
ไอ้ลิกจริงหนึ่งก่อน
iPad อะไรล่ะ เอาขอบคุณไปแล้วลืมเอา
ป้าดเชียงเชี
เงินเนี่ย
ยังแต่ปิดเออ
ยงหนึ่งไหลสดเอามาขอสิปิดให้
โอเคปิดแล้วเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
โอเค
ตัวอะไรเขาดูในคลิปแล้วก็เห็นหมดบ้านแล้ว
ไม่เป็นไรจะโชว์ใหม่ไงเช้านี้ไง
กลัว กลัวมันลอก
บางคนไม่เห็นไงโอ้จะมาลอกเรื่องอะไร
ค่ะขออนุญาตเมื่อก่อนเด้อ
โอเค
ไปไปไปหนูเดินทางปลอดภัยค่ะ
เพราะว่าน้องครัวบอกเพราะว่าน้องครัวพี่น้อง
พี่มดแก่ดีๆสิโอ้ย
รู้ว่าน้อง
สองพี่น้องเพนตีกันอีกแล้วพี่น้อง
บาย
บายบาย
มือมือวานไอ้สวนมือวานสวนเขาไปกินข้าวอยู่บ้าน
พี่หอดแบ่ก็ว่าโลดพี่หอดแบ่น้อยก็ว่าโลด
พ่อแม่นขาซึกมาแล้ว
มือวานสวนเขาไปบ้านอย่างเดียวสิกับเขาวกับ
เนี่ยก็
ขาซึกมาแล้ว
เขาวสู้กินมันไปฮอดนอนหนีจากกันไหมเนาะ
ขาซื้อมาแล้ว อะ
เอานี่บอกนี่บอกผู้เป็นหุ่นส่วนนั่นน้ำคุณแม่สุภาพนี่
เดี๋ยว ให้น้องเมื่อก่อนน้องว่าขาดซื้อมาแล้ว
หาหนูปาดแอดมินปอบน้ำไหลก็อยู่ร้านแม่สุภาพบ่ได้นี่ เอออะปับบอกโอ้ยขอเอิ้นแต่ละว่าปอบ
พี่ปุ๊บปั๊บปักปั๊บปักปั๊บ
ปับปูปูปับ
ไปแล้วพี่น้องเพราะว่าขาด
ค่าซื้อไก่ค่าฉันเลย
เพราะว่าน้องว่าขาดซื้อบุกแล้ว
เสื้อยัง
ตุบตับ
เพราะว่าบ้านก็ไก่
ตุบตับ
อ่าฉันซื้อตุบตับดิเธอ
อันนี้ตุบตับ
เออ อันนี้
อันนี้
ปุบปับ
ขาดซื้อบุกหนักแล้วว่า
ปูปับ
คือคือคือ
ซาน
ซื้อคือ
เป็นแฟนกันบ่
ตุบตับ
เขาเป็นแฟนกันบ่
บอบ่เป็นแฟนหรอก
เขาเป็นรูมเมทซื่อๆ
รูเมส
โอเค
เรียบเขาเด้อครับ
เขาแค่ใช้เกเขาแค่ใช้กีรวมกัน
โอ้
ยินดีครับ
ยืมบ่
ยืมกีมาใส่รวมกัน
ยืมของเรามาใส่
เขาเรียกว่ารูมเมทไม่ใช่แฟน แต่ว่าเป็นคนที่ใช้กีร่วมกันเฉย
เออโอ้ยหน้าข่อยยังเบิ่งได้อยู่บ่บูตั้งแต่แม่ยายละเฮ็ดมานี่จะว่าเป็นแนวใด
ส่งเหรอครับส่งส่งช่องพ่อ
ขายสวยนะคะอันนี้ขายสวย
พ่อแม่น้องหญิงนะครับ
ๆค่อย
ไปแล้วบ๊ายบาย
คลิปนี้ไว้สนิทสักไว้พี่น้องครับประกันมือแรกนะครับด่านน้องยาปองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับห่างบิ๊กซีศรีสะเกษหนึ่งกิโลครับพี่น้องครับ
เออ
ไปพอกันอยู่บุญนะครับสวัสดีครับ
เออบ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นนะคะทุกคน เจอกันตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พี่ละหน่อยแกงไฟ นิลุบลจนมาเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องสภาพกลายเป็นทั้งสี่แล้ว มันจะขายสวยแหละก็เลยขำอีกแล้ว งงมากค่ะ ก็เดียงเพื่อนก็แกล้ง ไปแล้วนะคะ เจอกันตอนเย็นนะ